โอเคทุกคนครับวันนี้เรามา เล่น map ที่มีชื่อว่า Muscle Simulator ดีกว่านะครับใน Roblox เป็น map เพาะกาย สายกล้ามล้วนๆนี่ มาดูกันครับว่าเราจะแข็งแกร่งหรือไม่ สภาพเรานี่อะไรเนี่ย <laughs> โอ้โหตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรครับเนี่ย เฮ้ยอย่ามายุ่งโอ้โหผอมมนุษย์ถั่วงอก หนีอย่างเดียวตอนนี้อะไรครับเนี่ย นี่คืออะไร e get now ใช้ Robux ในการซื้อแล้วไม่เอา ขายอะไรเนี่ย5 speed คืออะไร เดี๋ยวเราต้องเริ่มกันยังไงก่อนที่เขาเล่นอะไรเนี่ยยกเก้าอี้โอ้โห ยกเก้าอี้ด้วย แล้วเราทำอะไรได้บ้างเนี่ย นี่คืออะไรเปิดหีบ ก็ต้องมี100เหรียญในการเปิดก่อนตอนนี้มี0 บาท0 บาทถ้วน พร้อมกับร่างกายที่แบบ โหอะไรเนี่ย <laughs> ยังกับติดยา นี่เสพหรือค้า ว่าเขาให้นั่น ตรงนั้นมีอะไรมีใคร เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนก่อนเลยดีเนี่ย เดี๋ยวตรงไหนก่อนดีอะ เราไปกดตรงไหนก่อนได้บ้างเนี่ย นี่ต้องใช้50เหรียญซึ่งเราศูนย์ เดี๋ยวนะ ยังไงดี นี่เขาก็ยกเก้าอี้อยู่นะเนี่ย พี่ครับมาเริ่มตรงไหนก่อนครับ ตรงไหนล่ะ อย่ามาต่อยฉัน นี่ลำมวยจีนมาซะเลย เดี๋ยว ความแข็งแกร่งก็ไม่ได้เพิ่มนะ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลย ลำไทเก๊กอยู่กลางลาน ยังไงดีสิ ตังก็ไม่มี เกิดมาทำไมเนี่ยทำไงดีเนี่ยทุกคน อ๋อโอเคเราต้องยกขนนกก่อนเข้าใจแล้วโอ้โห มายกขนนกกันก่อน ไปถึง10ก่อน โอเคต้องยกเรื่อยๆ ปกติต้องคนเขาต้องยกดัมเบลกันนี้ยกขนนก <laughs> อ่อนแอเบอร์ไหนเนี่ย มาช่วยกันยกขนนกกันดีกว่าสักวันกล้ามจะขึ้น ขายต่อไป ได้มาอีก20เหรียญ ยกต่อคอมโบไปเลย1เท่า โอ้โหทางนู้นเขายกอะไรกันเนี่ย โหดจริงตอนนี้ เริ่มมีกล้ามแล้วดูมีรูปร่างแล้วตอนนี้ โพเชะ100คอยแล้วตอนนี้ไปที่ไหนเอ่ย เขาให้ไปที่นี่ เรามี100คอยแล้วครับทุกคน นี่หีบสมบัติสำหรับคนจนอย่างเรา100เหรียญได้อะไรครับ เราเปลี่ยนเป็นดินสอครับทุกคนเราจะยกดินสอแล้ว โอเค ยกดินสอโอ้โหสุดยอดบึบบับบึบบับ แข็งแรงขึ้น อันนี้ถือว่ามาออกกำลังกายนะครับทุกคน แต่มา20 coin ยกดินสอบึบบับบึบบับ ถ้าต้องการพื้นที่เก็บข้อมูลไม่จำกัด ต้องเสียอีก799 Robux ซึ่งเราไม่ยอมเสียเพราะเราจน ฮ่าฮ่า จะมาตีผมทำไมเรา นี่ไปไหนเนี่ย ให้ผมไปไหนเดี๋ยว มาตีเลยผมเนี่ย อัปเกรดคืออะไร โบนัส อัปเกรด อัปเกรดครับอัปเกรดไป ไม่พอ อัปเกรดเพลินตังหมดซะแล้ว โอเค เพิ่มพลังบวก5 strength อ๋อมีการอัปเกรด ความแข็งแกร่งด้วยนะครับ ให้ได้มากขึ้นนะครับตอนแรกมันเต็มแค่20ตอนนี้เต็ม75แล้ว ขายดีกว่าทุกคนโอ้โหได้150 coin ขอรออีกสัก100นี่มีโอกาสเปิดได้อย่างอื่นด้วยนะครับเปิดสักทีนึงเป็นไงล่ะไม่เอาดินสอนะ ไม่เอาดินสอ ได้ดินสออีกแล้ว อะไรเนี่ย ได้แต่ดินสอ ขออีกทีแล้วกันไหน ไม่เอาดินสอนะ ไม่เอาดินสอไม่เอาดินสอไม่เอาดินสอ ได้ดินสออีกแล้ว อะไรเนี่ย ขายได้ไหม ขายได้ไหม เปิดอีกอันหนึ่งดีกว่ารู้สึกว่ามันจะเป็น quest ด้วย เขาให้เราเปิด3อัน กิ้งกิ้งกิ้ง อะไรเนี่ยตำนานบูบ็อกโอ้โหสุดยอด ได้แล้วครับตำนาน โอเค งั้นเรามาใช้หนังสือสีฟ้าดีครับ นี่ตำนานยกบูบ็อกกันดีกว่าทุกคน โอเค ไปขายก่อน แจ๋ว สุดยอดถึงขีดจำกัดแล้ว ยกบูบ็อกขึ้นมา ฮึบบึบบับบึบบับ บอกเลยว่าบึบบับ มา ยกบูบ็อกอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้แล้วก็ขายไปเลยทีเดียวขายไป ไม่เอาไม่ซื้อ Robux ปึ๊บขายไป ตอนนี้ยังผอมแห้งแรงน้อยกันอยู่นะครับทุกคนอัปเกรดกันหน่อยดีกว่า อัปเกรด300อัปเกรด โอ้ยไม่ไหวแล้วตังค์หมด โอ้ตอนนี้ อัพที250แล้วครับทุกคน สุดยอดไปเลยเราจะแข็งแกร่งขึ้น ตอนนี้เริ่มดูมีน้ำมีนวล เหมือนคนได้ยาดีตอนนี้โดบมาสเตียรอยด์ล้วนๆขายครับ บึบบับบึบบับ500 coin ตอนนี้ไม่ธรรมดา ยกไปหนังสือสีฟ้า โคตรโหด ว้า บึบบับบึบบับ แข็งแกร่ง โอเคตอนนี้ 1,000 กว่าแล้วไปดูซิ เขาให้เราไปที่ไข่ ไข่มีอะไร โอเค ไข่ไก่ ได้อะไรมา มหากาบหมีน้อย บ้าบอนะจอจี้ หมีน้อยเอามาทำไมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สัตว์เลี้ยงมา อุปกรณ์ดีที่สุดมาเลยเจ้าหมีนายโผล่มา นี่ หมีมาแล้วครับทุกคน มาตีเลยเราอย่ามา โอ้ยโดนต่อย ตัวหลุด อะไรแล้ว แม่เจอคนใจร้ายรังแกนะครับ เดี๋ยวก่อน อย่าให้เก่ง อย่าให้เก่งเดี๋ยวจะไม่เกรงใจดูดันไม่เกรงใจใคร มาเลย เบยเบยเบย ตอนนี้ได้แต่ฟิตร่างกายก่อนโดยการยกเวทครับ ยกเวทไป บึบปับบึบปับ บึบเอาแล้วตอนนี้เอาแล้วครับตอนนี้ ตังมา 3,000 กว่าแล้วครับอย่างนี้เราจะต้องไปเอาอุปกรณ์เพิ่ม เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์เพิ่มก่อนอุปกรณ์อยู่ไหน อุปกรณ์นะ เดี๋ยวนะอุปกรณ์อยู่ไหน อันนี้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ อันนั้น100อันนี้ดีกว่าอันนี้ 3,500หรอ เปิดหีบ 3,500 ตังยังไม่พอนะสิ ขออีกหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวจะเปลี่ยนอุปกรณ์ อีกสักรอบหนึ่งน่าจะได้ 3,500 อันนี้ก็ยกเก้าอี้อยู่นะ เอาขายครับตอนนี้ขายครับขายเอาแล้วครับตอนนี้ เราจะเปิดหีบ 3,500 กัน ไหนว่ามา เปิดมาขอให้เป็นแบบตำนาน บึ๊บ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  นั่นไงสามัญลูกฟุตบอลยกลูกฟุตบอลกันดีกว่า ได้สามัญนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เราก็มายกลูกบอลกันเลยทุกคน อุปกรณ์ จัดว่าแจ๋ว บึบบับตอนนี้ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ แต่ยังกระจอกอยู่ดี เผลอไปกดโดน Robux นะครับ2 3โอ้ฟิต โหฟิตมากตอนนี้5,000 5,800แล้วนี้ โอ้โหฟิตจริงๆยก4ที ยก4ทีได้ตังค์เลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราขอซื้ออุปกรณ์อีกสักอันนึงครับหีบเปิดหีบ 3,500 3,502 ก็ 7,000 ใช่ไหมโอเค ส่วน 3,503 ก็ 10,000 กับอีก500ละอันนี้เปิดมัน3อันเลยดีกว่า เปิด3ครั้งเลยดีกว่ามาอยู่ไหน โอเคเราจะจบคลิปนี้ด้วยการเปิดหีบอุ้ยเดี๋ยวนะเขาต่อยอะไรอะ ใจเย็นพี่ผมไม่ได้ อะไรกับพี่นะครับพี่ ไม่ได้หาเรื่องครับมา เปิดมา มหากาพย์ ตำนานมาสิครับ soccer ball ธรรมดาอีกแล้ว อีกสักทีเป็นไงเรา หีบโชคมา ได้ตำนานแล้วฮะประหลัดขิกหรือเปล่าเนี่ย อีกสักอันเป็นไรเล่า บึ้มตำนานอีกแล้ว ร่ำรวย ครับตำนานมาละ ไหนขอเปลี่ยนหน่อย ขอยกตำนานหน่อยได้ไหม มาครับยกประหลัดขิก โคตรโหดตอนนี้ บึบ ยกทีบึบสองที อัปเกรดกันเถอะทุกคน อัปเกรดกันเถอะทุกคนตอนนี้ อัพจนเต็มแล้วฮะล้น โอ้โหตอนนี้บึบบับ สุดยอดไปเลย ตอนนี้นะครับ พลังความถึกเราอยู่ที่ 1,400 ขายเลยครับปึ๊บ ตอนนี้ 17,000 แล้วครับทุกคนอัปเกรดกัน อัปเกรด 5,000 มา สุดยอดไปเลย 7,000 เลยตอนนี้ ความดุดันเราอยู่ที่ 7,000 โอ้ยสุดยอดได้โบนัสด้วยสุดยอดดุดันไม่เกรงใจใคร มาแล้วครับ กล้ามโต มาเลยครับ ตอนนี้ได้ Best Award ด้วยนะครับ สุดยอดไปเลยตอนนี้ พอเข้าใจในเรื่องก็สบายมาก ไม่มีปัญหา โอ้โห 42,000พ่อคุณ เดี๋ยวไปออกไข่สักทีดีกว่า ไข่ S นี่คือไข่ S นะ แหมดูก่อน ส่วนใหญ่มักจะต้องใช้ Robux ในการซื้อ แต่เราไม่มีเราก็ต้องซื้อไข่ไก่ธรรมดานั่นเอง ออกมาเป็นหมาน้อยสามัญอีกแล้วขออีกสักทีเป็นไง ช่วยอะไรได้บ้างโอ้สามัญล้วนๆเดี๋ยว ขอดีๆไม่ได้ไง หายากบันนี่โอเค ขอไปดูสัตว์เลี้ยงเราหน่อย เราต้องเอากระต่ายมาด้วย อุปกรณ์ด้วยนี่ หมาด้วยสักตัวหนึ่งตอนนี้มี3ตัวแล้วครับ เลี้ยงสัตว์ไป3ตัวแล้ว อ่ะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนดีกว่าณตอนนี้นะครับเราก็ หุ่นดีแล้วตอนนี้เป็นหุ่นในแบบไม่ใช่หุ่นถั่วงอกละตอนนี้หุ่นประมาณก็เซเว่น โอเค ทุกคนครับยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันในส่วนของ YouTube Awake นะครับแล้วถ้าเกิดใครชอบก็ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แมปไว้เล่นตามกันมาแล้วกันแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Facebook Page Awake Game และ TikTok ด้วยใครอยากดูคลิปสั้นไปดู TikTok ใครอยากดูคลิปเต็มไปดูที่ YouTube วันนี้ไปก่อนละสวัสดีครับ
Judgment Nights on.